วันนี้เราจะลองเมนูเอ่อ มะระขี้นกยักษ์โอกินาวาผัดไข่ เอาลูกไหนดี เด็ดมาแล้ว ลูกนี้สุกอ่ะ โดนตัวอะไรเจาะก็ไม่รู้ นี่คือมะระที่เหลือจาก ยัดไส้
อืมนะ
เราจะเอาผัดไข่ กำลังตัดสินใจว่าเราจะแยกผัดดีไหม เนื้อนิ่มป่ะแม่ เนื้อเป็นไง นิ่มป่ะ
อืมใช่เอาคนเม็ดโดนเม็ด
อือเม็ดแดงมากเลย นึกถึงไอ้เม็ดฟักข้าวเลยอ่ะ เม็ดฟักข้าวก็แดงๆอย่างนี้เลยเนาะ เนื้อก็ยังแข็งอยู่นะแม่ เนี่ย ผัดได้
อืม นิ่มแล้วผัดได้
กำลังดีแหละ
แต่ก็ผัดมันเขียวไปก่อนสิ
ผัดไปเลยก็ได้แม่ รวมกันไปเลย
ก่อนเนาะ
จะล้างก่อนหรือค่อยหั่น หรือจะหั่นก่อนแล้วค่อยล้าง
หั่นก่อนก็ได้ค่อยล้าง
ล้างก่อนไหมมันจะได้ ล้างง่าย
อืมเอาไปล้าง
โห
โอ้ลูกล้างเกลี้ยงเกลี้ยงเนี่ย
สาขูดออกแล้วนะ
เกลี้ยงมากเลยโอ้โหนี่หนักขูดแล้วถ้าไม่ขูดจะขนาดไหน
ทีหลังอ่ะเอาก๊อตไบต์อ่ะขูดเลยมันก็ผัดผัดหม้อ
เนี่ย เอาฝอยป่ะ
ช้อนอ่ะช้อนอ่ะปลายช้อนอ่ะขูดขูดขูด
สับเลยไม่ได้เหรอ ละเอียดเอง ดูมันสวยเลยดูดูดู
เนอะชอบเหมือนกันน่ะ
ดูแผ่น เห็นปะ
ชอบตรงผิวนี่แหละ
เห็นปะ
ถ้าจะปลูกมะระ เดี๋ยวเราลองชิม
ก็เหมือนประมาณว่าสวยแต่ลูกอยู่ไม่หอมอ่ะ
อ่ะชิม เดี๋ยวแม่เคยกินมะระขี้นกบ้านเราป่ะ
กินที่ที่ดิบๆอ่ะ
แล้วกะกะอันเนี้ย
นี่อันอันอันนี้ไม่ขม
มันก็มีรสขมนะ แต่มัน
มันไม่ขมแบบขี้นก
กรอบด้วยนะ
เนี่ยกินได้อร่อย
เขาบอกให้เอาไปแช่น้ำเกลือ
กินเนี่ย
เอออันนั้นไม่ต้องแช่ อันนี้ไม่ต้องแช่แล้ว
กินกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยอุ้ยแม่ร่วง
ดีนะแม่ลูก
อืม
กุ้งแช่น้ำปลาอ่ะเนี่ยแช่กรอบๆนะ
แล้วไอ้นั่นนะแม่ ไอ้มะระจีนน่ะ
ก็หั่นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ มันขม
ระวังน้ำติดมานะ
มันก็ขมแต่แม่ก็ผัด
นี่
มันขมแบบนี้ไหม
อ๋อมะระจีนถ้าดูลูกขาวๆหน่อยจะไม่ค่อยขมแบบนี้ก็จะกินแบบเนี้ยถ้ามะระที่มันจีนเขียวปีขมมาก
นี่ เขาหวังดี
แต่คนที่ชอบกินขมแม่กินได้ ถ้าแม่ต้มต้มมะระกระดูกหมูนะโอ้โหแม่แม่ก็กินข้าวมันร้อน
แต่มาเคยต้มมะระกระดูกหมูอะต้มใส่กับไอ้ผักกาดดองอะ อันเนี้ยสวยดีอะ ลมวันนี้
ลมลมมันจะโค
อืมแสดงว่ามันเบาเลย
ลมแรงฝนเหมือนก็จะเริ่มมา
เบา ตอน
ซื้อฝันเออเขาเรียกว่าซื้อฝัน
สวยอะดูดิ
อุ๊ย หอย
ต้องใช้ไข่กี่ใบเนี่ย
สองใบ
ฮะ สองใบเหรอ
สองใบก็พอแล้ว
มะระผัด
ไข่
ก็เหมือนนมอ่ะ เดี๋ยวก็ติ่ง
เล่นนะบอกก่อนเด้
ถ้าเป็นเงี้ยตัดเลยไม่สุด
เยอะมากเลย
เดี๋ยวก็ทุบกระเทียม
ไม่ใส่ กระเทียมกระเทียม ใส่กระเทียม
กระเทียม
คือจริง คือจริงๆถ้าอยู่บ้านจะใช้กระเทียมไอ้นั่นเนาะแล้วก็หั่นหั่นเป็นชิ้นๆ โปงเปงโปงเปงน้ำปลาใส่หน่อย น้ำเติมหน่อยค่ะน้ำเติมหน่อย ไหม้แล้วอ่ะ แล้วก็ปิดฝาหน่อย เปิดฝามาแล้ว สุกแล้วแหละ ใส่ไข่เหอะ โอ้แบบพี่ไข่
ตรงกลางนะ
อันนึงอันนึง เอ้ยอีกฟองนึง
เอาเปลือกได้ไหม
เพิ่มแคลเซียมเหรอ อ๋อน้ำมันมาโรยข้างๆหน่อย
จริง
วันนี้ขอใช้น้ำมันอะไรนะ อ่าน้ำมันปาล์มผ่านกรรมวิธีเหรอ ถ้าอยู่บ้านเราก็จะใช้น้ำมันหมูนะคะ พอละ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  รู้สึกว่า
เละ
ไอ้เหลืองๆอะนะมันจะเละ
ไม่ละ
ปิดแก๊สแล้ว เสร็จแล้วนะคะหน้าตา ชิม รู้สึกว่าไอ้สีเหลืองๆที่มันสุกแล้วมันจะเละหน่อยๆแม่ชิมตรงสีเหลืองๆก่อนเดี๋ยว
ก็มันจะเหลือง
น้ำปลาไม่ได้ใส่
เมื่อกี้ลองชิมสีเหลือง
เดี๋ยวกูก็ไปผัดมั่ง
เมื่อกี้ลองชิมสีเหลืองแล้ว
เหมือนฟักทองเลย
อืม
มันก็อร่อยอยู่อะ
อร่อย เดี๋ยวลองชิมสีเขียว แต่สีเหลืองมันจะนิ่ม
นะ
ไม่ขมเลยอ่ะ
อร่อยกว่าน้ำอีก
อร่อยกว่าที่ต้มอีกนะ เนี่ย
อืม
คือบางทีถ้าหากว่าเราผัดกรอบๆ มันน่าจะอร่อยด้วยหรือเปล่า แต่อันนี้ก็ไม่ได้เละนะ สีเขียวนี่ก็ไม่ได้เละแต่
แม่ผัดแม่ผัดน้ำมัน
แต่สีเหลืองก็นิ่มๆหน่อย
กระเทียม
รู้สึกว่าชอบเมนูเมนูนี้ง่าย
อืม
ๆแล้วมันก็อร่อย
ไม่ต้องเรื่องมาก
ไม่ยุ่งยากด้วย
อร่อย ขมน้อยกว่าต้มมะระยัดไส้อีกนะ อร่อยกว่าขมนิดเดียวเองแค่นิด
พูดพริกกะปิอร่อยเลย
เมเมนูเมนูนี้ อ่ะ แต่ใครลองกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
พริกกะปิ
กินไข่
ก็มันยังขมไหมลองลองกินดูดิ
มันยังดียังกินได้ไหมกินน้ำกินไม่ได้ใช่ไหม
ลอง ใช่ อันนี้ยังกินไข่ยังขมป่ะ
กินได้
แต่แต่ไอ้มะระยัดไส้นั้นกินแต่หมูยังขมอ่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
รู้สึกยังไง บอกก็ตามความจริงเลย ขมก็ขม
คนไม่กินอ่ะคนไม่
ไม่ขมมากแต่ว่ามันมันไม่อร่อย
อันนี้ก็คือเด็กอ่ะ
ไม่ขมไม่หวาน
แต่มันมัน
ไม่
ใช่
ขมขมน้อยกว่าไอ้นั้นป่ะ
ไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มีรสชาติ
ใช่มันไม่ขมมันไม่อะไรมันรสชาติดีแต่ว่าคนผัดผัดไม่อร่อย
ไม่ได้ผัดให้อร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ อันนี้เรามาผัดเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวนี้คนหันมาคลีนฟู้ดกันนะคะ เยอะ pramaew คิดว่าเยอะ อันนี้คือเมนูแนะนำ จริงๆแล้วน้ำมันน่ะ ใช้เป็นพวกน้ำมันน้ำมันมะพร้าวเลยก็ได้นะ
น้ำมันงาขาว
แล้วก็น้ำมันเม็ดชาเนี่ย อันนี้ดีมากเลย ถ้าใครจะใช้พวกนี้นะคะ น้ำตาลก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครจะต้องการหรือไม่ต้องการ ถ้าสุขภาพก็คงต้องรู้ตัวเอง
มาเลยสาดเปล่า
ฝนตกแล้ว เมนูนี้ไม่ขมนะคะนี้
ไม่เห็นเทกันหน้าหวานจ้ะ
แนะนำเลย
คือ
ง่ายดี
สีแก้
อันนี้ก็คือเมล็ดมะระขี้นก และที่เห็นเนี่ยคือเยื่อ จะคล้ายๆ
เยื่อบุผมมัน
จะคล้ายๆอะไรนะ อย่างเงี้ย เหมือนไอ้ฟักข้าวอะนะ นี่เลย
เออใช่ใช่เหมือนฟักข้าวเลย
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
เอามามาร์กหน้า
บอกว่าเอามามาร์กหน้า
มามักหน้า
ทำให้หน้าขาวขึ้นอ่ะมีออร่า
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ทำให้ฝ้ากระ
นี่เหรอนี่อ๋อมาร์กอันนี้แล้วขาวใช่ไหม
กะกับฝ้าจางลง เออใช่ใช่
อ๋อ <laughs> ขาวยัง
แล้วก็อะไรนะอมชมพู
ต้องผสมนมผงผสม
ต้องหัวเราะได้ไหม
น้ำผึ้ง
<laughs> มาเอาหน้ามาทา
ต้องหัวเราะได้ไหม
ฮะ
ไม่มีเลย
ผสมอะไรนะผสมน้ำผึ้งผสมนม
น้ำผึ้งกับนมผง มาร์กหน้า
แหมภาชนะดูดีมากเลยอะ
เราก็ เราก็เพียวๆไปล้างไปมาร์กก็ได้ใช่ป่ะ บรรยากาศเสียงสังกะสีนะคะ
ทำไมอ่ะ
ฝนตกแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะถ้าจะสับตะไคร้ให้pramaewนะคะขอบคุณค่ะ
ใครสับตะไคร้
สับตะไคร้เนี่ยตะไคร้เนี่ย ปิดด้วยบรรยากาศ แถวแถวอะไรนะ
มีแก้ว
แถวหลังสนามบินสุวรรณภูมินะคะแบบนี้ยังมีอยู่นะคะ
สนาม ขา